าวอีนงอันนี้ข้าวอีนงนะ
ฮัลโหลอ่าครับคนที่อยู่ในบ่อให้ออกก่อนนะครับคนนี้
เห็นว่า ยาวยาวกว้างเท่ากันแต่ว่านี่อยู่ไหนก็ว่า
อ่าต้องเรียนเลยพอในบ่อนั้นพวกให้ออกก่อน
นี่น่าเท่ากัน
ต่อเดี๋ยวถ้าใครไม่ไม่ออกก็ผมเลยถือมันที่ไหนเป็น
นี่คือข้าวอีนงนะนี่คือข้าวอีนงนะ
ไม่ใช่ว่าก็อย่ายกไปก่อนให้คนออก
แล้วว่าทดรอบก่อนรอบที่มันนาไปคว้านแล้ว
ตั้งเวียนตั้งเวียนออกก่อนนะครับออกก่อนคอยเข้าเร็วออกไปก่อนเลย
นาไปคว้านเลยนะ ส่วนนี่กับมุกเก้านะมุกเก้านะ
ช่วยออกไปก่อนครับช่วยออกไปก่อน
มุกเก้านะมุกเก้านะตอนนี้มุกเก้านะโนดฝ่าวันไหมนะ กาผมเรียกว่าทดว่าวันที่วนา ปีนงที่ปะปะแซงลาวนะเมื่อวานนะ
อ่าครับคนออกไปก่อนเลย
เอานะเลยพามุงกวางเลยเลยพามุงกวางเลย
อ่า
กูทุกคนรอคอยคอยรอนะกูทุกคนรอคอยคอยรอมาเลยนะ
อ่าสนามโก้แก้วนะครับอ่าก็ขอบคุณฐานก็ก็อย่างเป็นอย่างมากเลยครับ วันนี้ฐานมาให้เกียรติมาถึงของโกแก้วนะครับฐานก็ก็มา ภูมิใจมากเลยครับ ซึ่งคนอยู่ในบ่อนะครับพวกก็ออกก่อนนะครับ
เอาเรามาลุ้นกันนะว่าอีนงจะล้างตาได้ไหมนะ เรามาลุ้นกันนะเรามาลุ้น มูเก้าเป็นดำนะมูเก้าเป็นดำ
นะครับ
อีนงเป็นแดงนะอีนงเป็นแดง
อย่างมากเลยครับ
เป็นเปลือก็ได้เป็นเออเป็นเปลือก็ได้ไงนิดสนามนุชอย่างเดียวนี่ไงนิดนุชอย่างเดียวนะ
พี่ว่างพี่ว่าง
สดว่าหลอบแล้วลุยนี่
ฮะฮะ
สดว่าหลอบแล้วลุย อีนงมันมัน ตามมาอีกเดี๋ยวผมบ้าเลยบรรยากาศก่อนตามอีก เดียวนะ สดว่าหลอบแล้วลุย อีนงมันมัน ตามมาอีกเดี๋ยวผมบ้าเลยบรรยากาศก่อนตามอีกก่อนเล่ย่นนะเดี๋ยวผมบ้าเล่นะเดี๋ยวผมบ้าเล่นะนี่นะบรรยากาศนะ
ครับโดยความ
จังนะจังนะ
ขอร้องจากทางสนามครับสมัคร
เล่เลยนะเล่เลยนะ
กองเชียร์นะครับไว้ละคนกี่คนกี่คน
อ่าเล่บรรยากาศก่อนนะเล่บรรยากาศก่อน
นะครับถ้าเป็นไปได้ครับคนไหนที่พ่อว่าช่วยขึ้นกันได้นะครับ
มากนะมากนะ
รอบนี้กำลังสนามได้เน้น
ขึ้นในได้ที่สุดเพราะว่าเล่นเบียร์เล่นตังนะครับ
แน่แจกแจกเต็มเออแน่แจกแจกเลยนะ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของท่านด้วยนะครับ
ๆแหล่แหล่ข้างล่างแหล่ข้างล่างแหล่ข้างล่าง
กำลังคนกับเต็มเสียนะ
ข้างล่าง
กำลังคนกับเต็มนะ เจ็ดต่อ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  แดงต่อเจ็ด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  เสียนะ กำลังคนกับเต็มนะ แดงต่อกึ่งแดงต่อกึ่งครับแดงต่อกึ่งครับ แดงต่อเลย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  เตรียมตัวก็ให้กันได้เลยเตรียมตัวก็ให้กันได้เลย นะครับเดี๋ยวแดงจะล่างก่อนนะเราไปเลยเดี๋ยวแดงจะล่างก่อนนะ
ใส่คอใส่มือน้องสับเปลี่ยนดูการเชลาง
เราไปเลยเดี๋ยวแดงจะล่างก่อนเลยนะ
เล่นก็ยำยำเปิดเพื่อนกันได้ดีนะครับต่อราคาใน
นะครับ พี่ทุ่งมาเลยพี่
นะครับกับคนได้ยำกันได้ดี
นี่คือก้าววินงของนายจะวางปมคีรีนะ
ที่ร้าน
สีดีดี ได้เลย ก้าววินงต่อนะก้าววินงต่อนะ ตัวก้าวนี้นะครับตัวก้าววินงตัวนี้ชนมาแล้วนะครับยี่สิบครั้งนะครับชนะสิมาแพ้ห้านะครับล่าสุดชนะกว้านเจียงสีตาซาลานะ เลว่าลูก สภาพเลว่ามาสดว่าหลบก่อนแล้วนะสมิงนา
เดี๋ยวเรา
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะเจ็ดโต๊ะครึ่งรองนะเจ็ดโต๊ะครึ่งรองนะ เอารอบเลยต่อน้ำมันครับรอบเลยต่อน้ำมันครับ
สิงก็ขายด้วยมุกข้าวทำไมชนะของนายโพนายปามสนามประเทศนะ
อึดอัดตะกี้ไปนั่นนะ อึดอัดตะกี้ อ่านี่คือตัวดำตัวร่องครับโนดฝ่าวันไม่ซิงเข้าไกล เรียกว่าเดี๋ยวเรียกว่ามือเก้านะครับตอนนี้ชนมาแล้วสิบสองคนนะครับชนะสิบแปดสองนะล่าสุดก็ชนะปีกวนเรานะครับไอชนะปียินงเราที่ผัดแห้งนะ
นะก้อนเยี่ยงในแต่ละรามนะรถมุกข้าว
หลังจากนาอินงไปครับ นะครับประมาณปีกนะหยุดไปนะแต่ก่อนแล้วมารีแมทกูนี่แล้วนะ
รอแล้ว เขานำกู
นะครับ ตัวดำเก้าซ้ำเยี่ยมเลยนะผมบอกนะ เอานะผีมูเก้านะ โอเคนะครับโอเคนะครับเอาเล่าไปเลยตัวแดงกันเลย ราคาอยู่ ราคาอยู่ ไม่ล่อเรียกกันเอาเองเลยนะพี่จดไม่จดเรียกกันเอา แดงโตนะแดงโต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 
สำหรับคนนะครับ
มูเก้าเล่นไปดำนะมึนนะมูเก้าเล่นไปดำนะแดงโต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 นะ
ไปสังเวียนครับ จะเป็นไปได้ต่อเดียวนะครับ ทำไมออกกันต่อเดียวกันไปอยู่กันหน้าถึงนั่งนะครับสักปีนึงเลยนะครับ
นะครับ ก้าววินงต่อนะก้าววินงต่อนะก้าววินงต่อนะ ก้าววินงต่อนะนะก้าววินงต่อนะ
จะได้ได้หนังนะครับต่อเดียว คนข้างล่างเขาได้เล่ๆกัน
กูลานประธานก้อนนะมาจิโกนี่นะกูลานประธานก้อนนะ แน่นดอกแล้วงานฟังผัดแล้ว
แน่นแจ๊กๆนะครับ
กูเดินมาอยากมีอะไรเนี่ย
เบอร์นา
ฮะ
จองดูดจองดูดจองดูด ถึงจองลักบิน
ก็จะเอาโฆษณาขึ้นรถมันโดดวิ่งไม่ทันเลย มันมึงทำมา
<laughs> นั่นแหละมันเดี๋ยวมันทำอะไรเดี๋ยวโอ้คนนี้จบก่อน
ฮะ
ออนตั้มแต่เดี๋ยวพออันปุ๊บมันก็เอาขึ้นเลยอะไรเดี๋ยวมันก็มันก็ปิดเป็นของมันนะเดี๋ยวนี้ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อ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  สี่ล้านนะสี่ล้านสองหมื่นบาทนัดล่างตานัดหยุดโลกใช่ไหมครับ
เรียกว่าฮะ
รออินทงตั้งสู้เตรียมตัวได้เลยนะมิเออ ผมว่ารอบนี้มันตั้งสู้นี่ไม่เหมือนรอบก่อนแน่ว่าว่านะ
ดำได้อะไรผมเหมือนนี้นะ
อืม เอาหัวพร้อมนะหัวพร้อมหัวพร้อมหัวพร้อมนะกูที่คนรอก้อยก้อยรอนะ อีกอึดใจเดียวนะเรามารู้กันว่า นะครับสี่ล้านจะอยู่ที่ป่าแรงหรืออยู่นครนะ แดงปลอมนะแดงปลอมดำปลอมนะแดงปลอมดำปลอมนะ
เข้าหัวแซงเหรอ
มันมุกกาหัวป่าแดงดิเอาหัวปลอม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  เตรียมตัวก็ให้กันได้เลยเออผมบอกไว้ น้ำมะนาวต้องก้าวนี่นะพี่
คนแจ๊กๆแล้วมาจิกเออ บดบดก็แตก
ที่ไม่ช่วยวัวครับที่ดัวหน้าชั้นหนึ่งเลยครับต่อเดียวถ้าเป็นไปได้ไม่กำลังพี่น้อยช่วยหนังกันก็เป็นใจคนกลางวัว
พร้อมนะหัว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 พร้อมนะ
ที่ไม่ช่วยวัวนะครับ
มือเก้าเลยเป็นนะ
ที่ดัวหน้าชั้นหนึ่ง
นะคนนี้นะ
ไอ้เวนะมองไม่เห็น
อีกโกมีคำตอบแล้วมาจิกอีกโกมีคำตอบ โอ้โห สักหน่อย จะไปไหนแล้วจะเข้าเลย
นะครับสำหรับวัวรัวนะครับก็ความหมูหน้านะครับ พยายามลงอย่างหนังมาด้วยรัวนะครับตัววัววัวก็จนไปไปเพื่อวัวไปข้างๆนะครับ
เอาหัวปลอมหัวปลอมแดงต่อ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  เอาตั้งสู้เตรียมตัวได้เลยพี่เออ
เอาเล่นในเส้นครับเจ้าวัวเล่นในเส้นนะครับ นับทางในเส้นก่อนเนี่ยเดิมพัน แต่ว่านับปืนเดิมพันครับเล่นกันเล่นในเส้นเลยนะครับ
ซื้ออย่างเดียวนี้มึง
รอตั้งสู้นี่ อาไอชุนจังดำมุกเขาอาไอชุนจัง ตัวดำเข้าดีนะดำเข้าดีนะนะครับอ้าวนี่คือตัวดำตัวร่องนะครับโนดฝ่าวันไม่สิ้นเข้าขายหรือว่ามุกเก้านะตัวนี้นะ หัวพร้อมนะหัวพร้อมนะบนล็อกเลยไม่ได้ตีนะได้แทงไหนผิดแทงไหน เอา ใครจะ เก็บใจไฟนี่ไปกล้องนะครับ ดำหรือแดงนะมูเก้าหรือว่าอีนงนะครับ เจ็ดต่อครึ่งรองนะเจ็ดต่อครึ่งรองนะ ยินหงต่อนะยินหงต่อนะยินหงต่อนะ
เล่นมึงกวาง
เล่ปลามุ่งกว้างไปก่อนเอาค่อยเล่ตัวดำแล้ว เล่ตัวดำมันก็ดิค่อยเล่ตัวดำ อ่านี่คือตัวดำตัวร่องนะตัวดำตัวร่องโนดนะครับฝ่าวันไม่สิ้นเก่าขายกับหรือว่ามูเก้านะอ่านี่ส่งเก้านะนะส่งเก้าตัวดำนะ อ่าโอเคนะครับ เอาหัวปลอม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 หัวเอาปุ๊บ เอา
ไปดิแดงแดงแดงดิ
พี่พี่กรรมการต้องไปว่ากรรมการต้องไปว่ากรรมการต้องไปว่า กรรมการต้องไปว่ากรรมการต้องไปว่า เอา แดงต่อนะแดงต่อนะ วัวต่อวัวต่อเขาได้เสียจุกอันนี้ไงดำแดงเฮ้ยเฮ้ยเอาเราเอาเราเอาเราเฮ้ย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  เฮ้ยแดงจ้อยเราแดงจ้อยเราแดงจ้อยเราเบอร์ดำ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 
เออ ยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรโจลาอะไรโจลานี่เบอร์ดำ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 
ด่าเฮ้ย
เบอร์ดำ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 
สู้เว้ยสู้แล้วตั้งแล้ว
โซโซโซลกโซ เบอร์แดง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 
สู้ไอ้ลงสู้ไอ้ลงสู้
เบอร์แดงเลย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 
เมื่อแดงแล้ว ข้าวลงจังหลังสู้แล้วนะข้าวลงจังสู้แล้วนะสมัยนี้นะบริจนไม่ทัน
ไอ้บ้าตัวลังเอาเฮ้ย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 
ต่อล่างเราเนี่ยน้อยน้อยแล้ว มาดำมาดำมาดำ
ไอ้ไรวะ เบอร์ดำนาวเบอร์ดำนาวเบอร์ดำนาว เบอร์ดำนาวนะ
มาดำไปลงมาดำไปลง
แปดรองแปดรองเบอร์ดำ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  หลอกเอาอีนุ่งดังโรเลยมิเออ ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด
แต่ข้าวลงเหนือสั้นหรอ
มัน ตัวแดงไม่ค่อยตั้งน้ำนะไม่ค่อยตั้งโซ่เท่าไหร่นะเพราะว่าเรียกว่านะ ดำต่อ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  ดำต่อเจนนะดำต่อเจนนะ
เมื่อมาดูเชิงก่อน
เอาตั้งโซ่
ลังสู้แล้ว
ตั้งโซ่ ไอ้ดำเอากลางไอ้ดำจุกไอ้ดำจุกไอ้ดำล่างมา ดำจุกไปดำจุกไป
ต่อที่ต้องเร็วอะไรมาดาเราแพ้ดำต่อแล้ว
เบอร์แดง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 
บัวคิวโดนแล้ว บัวคิวโดนแล้ว
วัวคิวตัวตัวแดงได้เป้เลยนะเบอร์แดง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 
บัวคิวมีแพ้แล้ว
หินนุ่งได้เป้นะหินนุ่งได้เป้กินกินกว่าเลยนะหินนุ่งได้เป้กินกว่าเลยนะ เบอร์แดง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  ดำเก้ากลางดำเก้ากลางนะ ดำเก้ากลางดำจุกกับดำจุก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 ไอ้ก้าวซ้อนมาจุกไม่แก้มนะจุกไม่แก้มนะจุกเรื่อยๆนะจุกเรื่อยๆนะจุกเรื่อยๆนะ ดำจุกมาดำจุกมาดำไอ้ก้าวทอดไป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  หัวตรงเฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มไปเต็มไปเต็มไป
เออ
ไอ้แดงถอยหลังเรา
แรงกันเลย
เบอร์ดำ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  แปดต่อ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  แปดต่อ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  ดำต่อแปดเลยดำต่อแปดเลยดำต่อแปดเลย วกต่อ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 
ยืนมีช่วยเลย
ตัวเก้าแล้วยืนมาคอยช่วยเลยนะดำต่อวกดำต่อวก เอาวีน้องเอาเก้าเก้าเก้า วกต่อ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  ตั้งครูตา วกต่ออารองวกต่ออารองวกต่ออารอง ดำต่ออาดำต่ออาตัวเก้าเลยว่าไม่ค่อยตั้งน้ำไม่ค่อยตั้งโซ่อะไรนะไอ้ดำเต็มไอ้ดำเต็ม ไอ้ดำเต็ม ไม่จำเลยนะตั้งหลับอย่างเดียวเลยนะตั้งหลับอย่างเดียวเลยนะเพราะว่านะ อ่าต่อน้องอารองดำจุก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  จุกไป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  ดำจุกดำจุกดำจุก ดำเก้ากลางดำจุกกับจุกไม่แก้นะจุกไปเรื่อยๆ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 นะ ดำจุกไปดำจุกไปเรียกว่าไม่แก้นะไม่แก้นะเฮ้ยกลางรัวนะก้าวนะกลางรัวนะกลางรัวนะกลางรัวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ก้าววิ่งมาก้าววิ่งมาแทงออกมาแทงออกมาไอ้ดำจุกไอ้ดำจุกไอ้จุกกลางรัวกลางรัวกลางรัวเออวิ่ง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 
ได้
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว เกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดง ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดง
เรียบร้อย ไม่ได้รู้เลยเหรอ
ดำได้มาเดียวที่เดียวนะไม่เที่ยวเลยนะที่เดียวไม่เที่ยวเลยนะที่เดียวไม่เที่ยวเลยนะ ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
เรียบร้อยแล้ว
โนดฝ่าวันไหมสิงเข้ากายรวมมุกเก้าได้มาเดียวเราชูมือกับเราชูมือ โนดมุมดำมัวร่องได้มาเดียวเราชูมือกับเราชูมือ
มันไม่รู้อ่ะดอก
โนดล่างโนดฝ่าวันไหมสิงเข้ากายได้มาเดี๋ยวเราชูมือกับเราชูมือเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดง ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยนะทุกโต้จับรัวที่เดี๋ยวไปเลยนะ นาวา แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะตัวก้าวแป้เบาๆเลยนะตัวก้าวแป้เบาๆเลยนะก้าวแป้เบาๆเลยนะ ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
น้องเอ้ย
ดำร้อยชูมือดำร้อยชูมือเกียร์กว่าแดงเกียร์กว่าแดง
นั่นจะมูข้ามเลย มันอะไรวะ ยอมนะยอมยอม โอ้ยนายยอมเลย
ดำร้อยชูมือนะดำร้อยชูมือนะเกียร์กว่าแดงนะเกียร์กว่าแดงนะ
นะดูนะ ดูนะ
โอ้เล่นะ
โอ้
โอ้ยเข้ากินเลยเอ็ดเลยไม่เออเข้ากินเลยเอ็ดนะเอาเตาว่าไม้กับเตาว่าไม้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ดอก ยอมนี่เรียบร้อยแล้ว ไม่เอาแล้ว
แป้เบาๆเลยมิกแป้เบาๆนะ มูก้าวก็กลมแจกๆเลยมิกเออ
ไม่เอาแล้วแล้วก็เขาจะเขาจะเขาจะยอมแล้ว วิ่งไหนวะ ไม่ไม่สู้อ่ะหรอ
เออ มันดูตกใจเลยวันดำชนะดำชนะดำชนะอานาทีอาดีโนดฝ่าวันไม่ซิ่งเข้าไก่มุกขาวในบอลในปามสนามยโกบัดแดงครับเป็นควายชนะครับอานาทีอาดีอาดี โนด มุกเก้าชนะอาดีอาดี
ดอ เอ้ย ไม่มีไม่มีขังซ้ำมันนะ
ไม่ต้องตามมานะ
ไม่น่าจะมีขังซ้ำแต่ก็ไม่จริงเลย
คือ ไอ้สงสัยนะแบบนี้นะ
ไอ้สงสัยแล้วครับ เราซิ่งอะไรฮะลูกย่างนะ
เออ ยอมมาชนที่นี่ไอ้เลยนะยอมมาชนที่นี่ไอ้เลยนะไม่ยอมชนมาเองกัน
คว้าชัยไปได้อีกหนึ่งไฟนะครับ โคโนฟาวันไม่ซิ่งโกขายหรือว่ามูข้าว
ตกลงแก้มือไม่สำเร็จนะตกลงแก้มือไม่สำเร็จนะ
นะครับตอนนคร
โนดลังเก้ากว่าติ้งเก้ากายรวมมุกเก้าเป็นขั้วชนะอาดีกับอาดี
นายฟาร์มสนามผาเชิงนะครับ
ห้านาทีสมาชิกนะโนดฝ่าวันไม่ซิ่งก็ขายนะด้วยหมูก้าวนะ
โอ้โอ้นุ่มแปะๆเลยนุ่มแปะๆเลยน้อง
จากแรง
ไหนอะ
มันเฟ่ลานต้องมือไปกองสมาชิกนะ
ใครชนะก็รับเสื้อสามารถพร้อมรางวัลตู้เย็นจากรอบรัววัวชนนะครับ
ไอ้ก้าใจเล่นะไอ้ก้าใจเล่นะมึงนะ ตกลงแกมือไม่สำเร็จนะครับ
คู่ต่อไปโคโนทองพญานะครับ อยู่ไหวลุดนะครับ
เงียบแล้วก็มาล็อก
รอบเลย แผ่ไล่บ้านเลย
มันไม่สู้แล้วไม่ไม่สู้ไอ้
คู่ต่อไประหว่าง
เออแต่มาไม่รู้
มันต้องมีอะไรสักอย่างไม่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 คือว่ามันต้องระบาดต้องคิดแปลกๆนะมันแค่ว่าอะไร
ทองหัน กับพรหมคีรีนะครับ สามเส้นสี่หมื่น
มัน
โคโนทองพญานะครับหรือไหวลุดกับโคโนพิจิตรฤทธิ์ลุงลาวีนะครับหรือไหวล่อ โคต่อไปพาบาโดนะครับ สามเส้นสี่หมื่นบาท
มันก็ต้องมีของดีของมันแหละพี่วะ
มัน
นะต่างคนต่างมีของดีอะ
เปเปตาบ้านเนี่ยเนาะ
ได้ดีกว่าไอ้หนุ่มแกว่านะ
นี่น้องแกว่าพี่ ถูกจับตัวที่นึงไปเลย
ห้านาที
แต่ว่าแป้เบาๆมันทิ้งแป๊บเดียวนี่
ต้องบอกนักเกียรติไหมอ่ะ เมื่อมันยอมอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อไม่ทำอ่ะนะ
เออไม่เอาทีนี่ไม่ตั้มทีนี่
โคโนทองพญาหรือไหวลุดนะครับ เจียต่อน้องเสื้อนะครับในม่องพรหมคีรี พบกับโคโนพิจิตรฤทธิ์ลุงลาวีครับหรือไหวล่อ
การมาแซงเพลอ่ะ
ต่อน้องวิภาวันทองหันนะครับ สามเส้นสี่หมื่นบาทนะครับโอ้ต่อไป
หลังเลยหลังหลังกูมาเลยมาเลย ผมยืนแดงก็ได้
โคโนทองพระยาครับหรือไหวรุดนะครับกับโคโนพิจิตรสิทธิ์ลุงลาวีหรือไหวล่อนะครับระว่างสองอัน
ห้าทุ่ม
กับพรหมคีรีนะครับ
เลย
ตามแซงซี่นะครับ คู่ต่อไปนะครับ โคโนทองพระยาครับโนพิจิตรสิทธิ์ลุงลาวีนะครับ พามาเลยครับพามาเลยนะครับ สำหรับต่อเช้ากับเปรียบใหญ่กันเข้าแก่วันที่สี่นะครับต่อเช้าเปรียบใหญ่กันบ่อรอเปรียบใหญ่นครตังเปรียบใหญ่ที่ในนะครับ
หนักเลย
วันที่ห้าเปรียบใหญ่กันถุงโพวันที่หกเปรียบใหญ่